สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ มองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีความรู้ดีๆนะครับ เกี่ยวกับตลับเมตรนะครับ มา เล่าให้เพื่อนๆ ฟังกันนะครับ วันนี้นะครับก็จะนำ วิธีการอ่านตลับเมตรนะครับ ตลับเมตรที่เราเจอกันในท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อนะครับ หลากหลายขนาดนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้นำตลับเมตรนะครับ ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่มีใช้งานในบ้านนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการดูนะครับ สเกลต่างๆ แล้วก็ดูวิธีการวัดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับหน่วยวัดนะครับเพื่อนๆที่มี การใช้งานนะครับ หรือว่ามีการ ใช้ในการวัดงานนะครับ วัดชิ้นส่วนต่างๆ ในบ้านเรานะครับ หลักๆแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 หน่วยนะครับเพื่อนๆหน่วยแรก ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็คือหน่วยเซนติเมตรนะครับ หน่วยเซนติเมตรนะครับเพื่อนๆก็เป็นที่นิยมวัดนะครับ แล้วก็ใช้ในการ วัดวัสดุต่างๆนะครับเพื่อนๆหน่วยเซนติเมตรนะครับ ตัวย่อก็คือ cm ครับเพื่อนๆ ถ้าในตัวตลับเมตรนะครับ ถ้าเพื่อนๆกางตลับเมตรออกมานะครับเพื่อนๆกางตลับเมตรมาแบบนี้นะครับ เขาส่วนมากแล้วเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆหน่วยเซนติเมตรนะครับ เห็นที่มือผมชี้นะครับเพื่อนๆส่วนหน่วยข้างบนนะครับเพื่อนๆหน่วยข้างบนจะเป็นหน่วยนิ้วนะครับ ขอบด้านบนนะครับ จะเป็นหน่วยนิ้วนะครับ ตัวย่อก็คือ IN นะครับเพื่อนๆสำหรับอีกหน่วยหนึ่งนะครับที่เราพบเจอกันอยู่นะครับ บ่อยๆนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นหน่วย ฟุตนะครับ หน่วยฟุตนะครับ อันนี้ก็คือ อยู่ด้านบนเหมือนกันครับ แต่ว่าจะแทนสัญลักษณ์ด้วยตัว F นะครับ ภาษาอังกฤษตัว F นะครับเพื่อนๆ สำหรับอีกหน่วยหนึ่งนะครับที่มีใช้ ในบ้านเรานะครับ ที่เป็นที่นิยมใช้ในบ้านเราอีกหน่วยหนึ่งก็คือหน่วยมิลลิเมตรนะครับ ผมจะพูดถึงหน่วยมิลลิเมตรนะครับ หน่วยมิลลิเมตรนะครับ เป็นส่วนย่อยของหน่วยเซนติเมตร อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆหน่วยเซนติเมตรเนี่ย จะเห็นตามตัวเลขด้านล่างก็เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 นะครับ อยู่ด้านล่างนี่คือ 1 เซน2เซน3เซน4เซนนะครับ ส่วนมิลลิเมตรนะครับมิลลิเมตรก็คือ ใน1เซนติเมตรเนี่ยก็จะมี 10มิลลิเมตรครับเพื่อนๆจะสังเกตดูสเกลนะครับ แต่ละช่องระหว่าง 2 กับ 3 ยกตัวอย่างนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 10 ขีดด้วยกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ในระหว่างตัวเลข 2 กับเลข3เซนติเมตรเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 10มิลลิเมตรนะครับเพื่อนๆ พูดง่ายๆก็คือ1เซนติเมตรนะครับเท่ากับ10มิลลิเมตรนั่นเองนะครับเพื่อนๆ อันนี้ในกรณีที่เราจะวัดงานที่ละเอียดมากขึ้นครับจากหน่วยเซนติเมตรนะครับเราก็ใช้หน่วยมิลลิเมตรได้เลยนะครับเพื่อนๆ หน่วยต่อมานะครับหน่วยนิ้วนะครับเพื่อนๆหน่วยนิ้วนะครับก็จะใหญ่ขึ้นมาจากหน่วยเซนติเมตรนะครับ หน่วยนิ้วที่ผมพูดถึงก็คือบอกตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับว่า เขาจะอยู่ด้านบนของตลับเมตรนะครับก็อยู่ขอบด้านบนนะครับก็คือ1นิ้ว2นิ้ว3นิ้วนะครับ4นิ้วนะครับ อีกหน่วยหนึ่งนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับก็คือหน่วยฟุตนะครับตามที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับก็คือ หน่วยฟุตก็จะแทน ในตลับเมตรนี้ก็จะแทนด้วยตัว F นะครับเพื่อนๆชิ้นงานตัวอย่างนะครับที่ผมจะวัดให้เพื่อนๆได้ดูในวันนี้นะครับก็คือท่อ PVC นะครับ ที่ผมได้ตัดไว้ให้แล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองวัดดูนะครับว่าท่อ PVC นี้มีขนาดความยาว เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆวิธีการใช้ง่ายๆนะครับก็คือเอาปลายด้านหนึ่งของตลับเมตรนะครับไปทาบไว้อีกปลายด้านหนึ่งครับ เพื่อนๆแล้วก็จับไว้นะครับ แล้วก็อ่านดูนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับ เราจะสังเกตว่า ท่อ PVC มีขนาดความยาวถ้าเราจะเรียกเป็นหน่วยนิ้วก็คือ5นิ้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ จากปลายอีกด้านหนึ่งแล้วมาชนปลายด้านหนึ่งก็มีความยาว5นิ้วนะครับถ้าด้านบนนะครับสเกลหางนะก็คือ5นิ้วนะครับ ส่วน ด้านล่างนะครับ ถ้าเราจะตัดเป็นหน่วยเซนนะครับเราก็ อ่านได้เป็น 12.7 นะครับ ก็คือมีทั้งหมด12เซนกับอีก7มิลลิเมตรนะครับเพื่อนๆ หน่วยย่อยข้างใน ของเซนติเมตรนะครับก็จะมี10มิลนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับเราก็อ่านต่อจากตัวเลข12ได้เลยนะครับ12เซน แล้วก็ต่อด้วยจุดแล้วก็ ตัวนี้ อ่านดูได้7มิลลิเมตรครับ สรุปแล้วนะครับท่อ ตัวนี้นะครับมีความยาว5นิ้วนะครับเพื่อนๆหรือ 12.7 เซนติเมตรนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็น ตัวอย่างง่ายๆนะครับสำหรับการใช้งานในบ้านนะครับหรือว่าใช้งานในสวนไร่นานะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ เราสามารถนำไปวัดชิ้นงานหรือวัด ท่อหรือวัสดุต่างๆนะครับที่เราไม่รู้ขนาดนะครับโดยใช้ตลับเมตร ทั่วๆไปได้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยคอมเมนต์นะครับ ช่วยกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับมองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ